สวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้า ISUZU D-MAX นะครับ ปี 03 เครื่องดากอนนะครับ ดากอนเทอร์โบ 3,000 เก็บสีมาใหม่รอบคันนะครับ แม็กขอบ 17 ยางค่อนข้างปีเก่านะครับ รถเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ แปลงปั้มสายเรียบร้อย ซีก็มีแดงบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่มีผุ นี่ครับ สีสวยรอบคัน เก็บสีมาให้ใหม่นะครับ ใต้พื้นแม็กไลเนอร์ไม่มีผุนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานครับ มีแม็กไม่สวยอย่างเดียวนะครับ สีด้านล่างช่วงล่างนะครับ มีแดงบ้าง ไม่มีผุ เล่มเอกสารครบครับ อันนี้ มีเครื่องเสียงมาให้นะครับ นี่นะครับ ข้างในมีเครื่องเสียงมีปีนะครับ แล้วก็ซับเบส2ตัว ดอก12นะครับ เสียงกลาง4นะครับ แหลม4มีชุดฟังหวยนะครับ เครื่องเสียงดังดีนะครับ คันนี้ 120,000 บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0871882272 นะครับ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นหน้าย้อยนะครับโคมไฟมีเหลืองบ้าง เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องครับ เครื่องเสียงเบสลั่นๆนะครับผม แต่ว่าเสียงกลางค่อนข้างจะน้อยไปหน่อย รถเครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดัน แปลงปั้มสายเรียบร้อยนะครับ ปั๊มสาย เดี๋ยวพาทดลองขับนะครับ รถคันหน้าเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนัก แผ่นเพจอยู่ครบนะครับ นี่ ไป เดี๋ยวทดลองขับกัน เอกสารภาษี67ตำหนิมีกระจกหน้าร้าวนะครับ2เส้น นี่นะครับ
ร้างก็สูงโปร่งกระปูโปร่งกระโปร่งปราง
นี่นะครับกระจกหน้านะครับมีร้าว2เส้น เดี๋ยวทดลองขับนะครับรถก็จะมี ยางมีค่อนข้างเต้นนะครับพวงมาลัยมีว่างนิดหน่อยนะครับ รอบเครื่องนะครับรอบความเร็วขึ้นนะครับเทน้ำมันเทความร้อนปกติคันนี้ผมไปซื้อมาจากลพบุรีนะครับ แล้วก็ขับกลับมา เดิมทีคันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับมีปัญหาสตาร์ทติดยากนะครับเราทำการเปลี่ยนใส่ปั๊ม สายเรียบร้อยนะครับ คอนโซลกลางจะเป็นคอนโซลลายไม้นะครับ ด้านข้าง อันนี้มาขับกลับได้เลยนะครับเลขไมล์ 260,000 นะครับรถเครื่องดีไม่มีไอนะครับไอระบายไม่มี พร้อมใช้งาน มีเครื่องเสียงให้ฟังนะครับมีจอทัชสกรีนให้ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0871882272 นะครับรับซื้อรถมือสองทุกสภาพนะครับรถซากอุบัติเหตุ ทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับทดลองขับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยระบบแอร์เราไล่เติมน้ำยาแว็กน้ำยาใหม่แล้วนะครับไม่มีรั่วไม่มีซึม เดี๋ยวจอดเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องดูไอระบายกัน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ2บาน ซ้ายขวาใช้งานได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เครื่องเสียงก็มีไฟด้านหลังนะครับมีกาปา กระจังหน้าย้อยของ ปี07นะครับ เปลี่ยนหน้าใหม่ ทำฝากระโปรงสักครู่ เดี๋ยวดู ร้อน ไอระบายไม่มีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยคันนี้ก็ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับเบอร์ที่ลงให้นะครับ 0871882272 นะครับ ช่อง YouTube ก็รถบ้านมือ8นะครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้รถบ้านพร้อมใช้นะครับ ราคาหลักหมื่นหลักแสนต้นๆนะครับ ก็วิดีโอนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนนะครับสามารถโทรมาได้นะครับ